สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการที่จะเปิดร้านกาแฟนะคะยังไม่รู้สูตรอะไรเลยไม่รู้เขาเริ่มต้นยังไงเขาทำยังไงเขาผสมยังไงสูตรเขาใช้แบบไหนยังไม่รู้เลยไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่อยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยเขาแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะอยากรู้สูตรไหนเข้ามาดูได้เลยค่ะทำออกมาหลายคลิปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรใส่ถุงกระดาษหรือจะเป็นสูตรใส่แก้วยี่สิบแปดออนหรือจะเป็นสูตรใส่แก้วยี่สิบสองออนนะคะทำมาไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะมีมิตรรักแฟนเพลงนะคะขอเมนูนี้เข้ามาบอกช่วยทำให้ดูหน่อยนะคะคือเมนูบ๊วยนะคะน้ำบ๊วยนะคะวันนี้ทำในสูตรใส่ถุงกระดาษนะคะมีมิตรรักแฟนคลับขอมาเนาะอยากให้ทำสูตรน้ำบ๊วยใส่ถุงกระดาษให้ดูหน่อยนะคะได้เลยค่ะมาเดี๋ยวพาทำนะคะไม่ยากไม่ยากมาเริ่มจากที่ให้เพื่อนๆนะคะมาดามเปิ้ลใช้บ๊วยแบบนี้นะอ่าเริ่มจากให้เพื่อนๆนะคะตักบ๊วยนะคะสี่ลูกค่ะอย่าตักน้อยกว่านี้นะคะตักน้อยกว่านี้ไม่มีความเข้มข้นเลยแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าเหมือนกินน้ำเปล่านะคะให้ตักสี่ลูกไปเลยค่ะพร้อมพร้อมกับน้ำบ๊วยไปด้วยเลยนะคะ สอง สามและสี่นะคะพอสี่ลูกแล้วให้เพื่อนๆขยี้มันให้แหลกคามือไปเลยค่ะ <laughs> ขยี้มันไปเลยนะคะบี้มันไปเลยค่ะ อ่าจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะตักน้ำตาลไปที่สามช้อนครึ่ง ตักยังไงอันนี้ ช้อนที่มาดามเปิ้ลใช้นะคะเป็นช้อนโต๊ะนะคะสามช้อนครึ่งตักขึ้นมาค่ะหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งอ่าทำไมถึงตักเยอะจังเลย คุณดูปริมาณน้ำแข็งดิปริมาณน้ำแข็งมันประมาณนี้เลยนะคะก็เลยให้ใส่ประมาณนี้นะคะก็คือใส่น้ำน้ำตาลลงไปที่สามช้อนครึ่งนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆตักน้ำร้อนเลยค่ะน้ำร้อนเต็มแก้วเลยค่ะ น้ำร้อนเต็มแก้วเลยคนให้เข้ากันเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวไม่มีอะไรยากเพียงแค่เพื่อนๆอยากรู้อะไรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะคนให้เข้ากันเลย อย่าเก็บความสงสัยไว้นะคะทุกๆความสงสัยจะทำให้ทุกๆท่านช้าลงนะคะสงสัยอะไรถามได้เลยนะคะมาดามเปิ้ลยินดีตอบคำถามเนาะอ่า เรียบร้อยค่ะสำหรับ น้ำบ๊วยนะคะอันนี้เป็นน้ำบ๊วยสูตรน้ำบ๊วยแบบน้ำเปล่านะไม่ใช่บ๊วยโซดานะคะบ๊วยโซดาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอ่านี่นะน้ำบ๊วยนะเทลงไปเลย มีบางคนถามเรื่องเอ่อใช้ถุงเบอร์อะไร ใช้ถุงอย่างนี้แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเข้าไปดูได้ในคลิปรีวิวชากาแฟนะคะอันนั้นมาดามเปิ้ลบอกไปหมดเลยว่ามาดามเปิ้ลใช้วัตถุดิบอะไรบ้างใช้ถุงเบอร์อะไรบ้างเข้าไปดูได้นะคะคลิปรีวิวชากาแฟนะคะอ่าเรียบร้อยสำหรับน้ำบ๊วยโอ้โหอากาศร้อนๆนะ ได้กินแบบนี้นะมันสดชื่นจริงๆนะคะ อ่า ปัว อือหือ มันช่างสาแก่ใจอีช้อยนักเจ้าค่ะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยสำหรับ สูตรน้ำบ๊วยนะใครอยากรู้อะไรก็เข้ามาถามได้นี่แหละเดี๋ยวมาดามเปิ้ลทำให้คลิปไหนที่มันตกหล่นอะไรยังไงที่มาดามเปิ้ลยังไม่ได้ทำสักทีเข้ามาทวงได้เลยเนาะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลทำให้อ้าววันนี้ลาไปกับน้ำบ๊วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลกันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ก่อนด้วยเด้อโอเควันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ